มาดูไอเดียวิธีการทำโต๊ะตัวนี้นะครับสำหรับเคลื่อนย้ายใช้ในบ้านของเราภายนอกห้องหรือว่าภายในห้องก็สามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปใช้งานได้ มาดูวิธีการทำกันครับโดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราตัดขาตั้งโต๊ะมาเลยนะครับแต่ให้เราเผื่อระยะของล้อหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ล้อที่ตัวด้านล่างของขาตั้งโต๊ะนะครับจากนั้นให้เราประกอบกับตัวคานด้านข้างทั้ง2ด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะอย่างของผมเนี่ยด้านยาวจะอยู่สักประมาณ 1.3 เมตรนะครับส่วนด้านกว้างจะอยู่ที่80 เซนนะครับหรือ 0.8 เมตรนะครับผมจะประกอบทั้ง2ชั้นนะครับทั้งด้านบนด้านล่างเพราะชั้นล่างเนี่ยก็จะเอาไว้ใส่ของด้วยนะครับการยึดเนี่ยจะยึดด้วยสกรูหรือว่าวิธีการใดๆก็ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับหน้างานของเราครับเมื่อเราได้โครงสร้างมาแล้วด้านล่างสุดนะครับเราจะใส่เป็นตัวล้อซึ่งล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อที่หมุนได้ทั้ง360 องศาเลยนะครับคือหมุนได้รอบทิศทางเลยล้อก็จะเป็นขนาดตัวนี้น่าจะเป็นล้อขนาด2นิ้วนะครับผมความสูงของล้อเนี่ยจะอยู่สักประมาณ10 เซนก็ใส่เข้าไปที่ตัวฐานเสาเนี่ยทั้ง4ฐานเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นโครงสร้างของโต๊ะที่เคลื่อนย้ายได้แบบนี้มานะครับให้เอาแผ่นไม้ขนาดเท่ากับตัวหน้าโต๊ะเนี่ยใส่เข้าไปด้านบนนะครับเพื่อเป็น top เอาไว้ใช้งานก็จะได้เป็นโต๊ะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้มาใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับทำได้ง่ายนะครับวัสดุก็อาจจะใช้วัสดุที่เหลือใช้ภายในบ้านเนี่ยมาทำก็ได้นะครับก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางสำหรับทำใช้งานเองที่บ้านนะครับ